ครับก็สวัสดีครับผมหนูพุกฟาร์มลำพูนนะครับผมสวนทุ่งอีสานลืมแล้งนะครับผม วันนี้เรามาส่งหนู เช่นเคยนะครับผม รอบนี้ปลายทางที่ขอนแก่นครับผมส่งไปขอนแก่น สำหรับส่งไปลงฟาร์มนี้รู้สึก รอบนี้จะเป็นรอบที่4แล้วครับผมส่งเข้าฟาร์มเขานะครับผม รอบที่4ละ ส่งไปขอนแก่น เป็นหนูพุกใหญ่สายพันธุ์ลำพูนของเราครับผม รุ่น2เดือน รุ่น2เดือน วันนี้เป็นรุ่น2เดือนนะครับ ปกติการส่งหนูของเราก็จะส่งใส่กรงแบบนี้แหละครับกรงก็มาดัดแปลงเอาแล้วก็ส่งไปให้กับลูกค้า ก็จะเป็นการ ใช้พื้นที่ในกรงนี่ให้มัน ได้เยอะมากที่สุดแล้วก็หนูถึงลูกค้าปลอดภัยที่สุดครับผม ตั้งแต่ส่งมาก็ ความปลอดภัยก็คือ 100% นะครับผม 100% ถึงมือลูกค้าปลอดภัย รอดนะครับ 100% เราส่งหนู ทั่วประเทศนะครับลูกค้าที่สั่งเข้ามา ตอนนี้ยอดออเดอร์ของเรา เยอะ ถือว่าเยอะเลยครับผมจนแบบว่าลูกฟาร์มลูกข่ายของเรานี่ เข้า ผมเข้าไปบ่อไหนนี่คือบท ก็คือบทรุ่นบทรุ่นที่พร้อมที่จะขายอะครับผม เข้าบ่อไหนลูกข่ายนี่บอกว่า พี่ช่วงนี้หนูบทโตไม่ทันจริงๆอย่างเงี้ยครับผม เรามีลูกข่ายของเรานะครับผมการทำหนูเราก็ต้องทำเป็นเครือข่ายเป็นลูกข่ายสำหรับ หนูพุกฟาร์มลำพูนถ้าเราทำคนเดียวนี่ก็ โอ้โหกินเต็มคนเดียวแล้วครับแต่เราก็แบ่งให้ลูกข่ายเราทำลองให้เขาไปทำไปเลี้ยงศึกษามาศึกษาแล้วก็ไปเลี้ยงนะครับผม แล้วเราก็ คอยให้ความรู้ ความเข้าใจของเขาแล้วก็เก็บผลผลิตจากลูกข่ายของเรานะครับผมมาส่งมอบให้ลูกค้านะครับผม หนูพุกฟาร์มลำพูนนะครับผมเป็นนี่เป็นสายลำพูนนะครับผม หนูพุกใหญ่สายพันธุ์ลำพูนครับผม ที่เรา ทำตลาดอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าสายลำพูนนี่ดีเยี่ยมมากที่สุดเลยครับผมขอบคุณครับ